สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
มาดูแนวทางนะครับ เป็นสถิติหลักร้อยประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้เริ่มที่เลขท้าย เก้าศูนย์ ก็จะเป็น แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง เลขท้าย เก้าศูนย์ วิธีคิดครับใช้หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง สองตัวท้ายใช้หลักสิบหนึ่งครั้งครับ ทั้งหมดบวกด้วยแปด ก็จะได้ สาม บวก สี่ บวก หนึ่ง บวก เก้า ปิดท้ายบวก แปด ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบห้า ห้า มาหลักร้อยในรอบถัดไปนะครับ ห้า เก้า แปด คิดต่อเลยนะครับ รอบต่อไปก็จะเป็น เก้า สี่ สาม ห้า เก้า แปด สองตัวคือ เจ็ด เก้า วิธีคิดหลักพัน หนึ่งครั้ง หลักร้อย หนึ่งครั้ง หลักหน่วย หนึ่งครั้ง สองตัวท้ายหลักสิบ หนึ่งครั้ง ปิดท้ายบวกด้วยแปด ก็จะได้ สาม บวก ห้า บวก แปด บวก เจ็ด แล้วก็ปิดท้ายด้วย แปด ครับ ผลบวกชุดนี้ได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด หนึ่ง มาหลักร้อยนะครับ ผลเป็น หนึ่ง หนึ่ง หก ต่อไปเลยครับ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก สองตัวคือ หนึ่ง เจ็ด หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง สองตัวท้ายใช้หลักสิบหนึ่งครั้ง ทั้งหมดบวกด้วยแปด ก็ได้ ศูนย์ บวก หนึ่ง บวก หก บวก หนึ่ง สุดท้ายที่บวก แปด ชุดนี้บวกกันได้ สิบหก หก มาหลักร้อยนะครับ รอบถัดไปเป็น หก เก้า ศูนย์ มาดูรอบล่าสุดนะครับ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ศูนย์ สองตัว หก ศูนย์ หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้ง สองตัวท้ายหลักสิบหนึ่งครั้ง ทั้งหมดบวกด้วยแปด ห้า บวกด้วยหก บวกศูนย์ บวกหก ปิดท้ายบวกด้วยแปด ชุดนี้บวกกันได้ ยี่สิบห้า แนวทางสถิตินี้นะครับ หลักร้อยรอบนี้เป็น ห้า ครับผม